ก่อนที่จะถึงวันพระ 6-7 วันนั้นเราหัวหกก้นขวิดกับการงานหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหาใส่ปากใส่ท้องครอบเลี้ยงครัวด้วยความลำบากบาปบ้างบางประการ เราอาจจะได้ทำบาปได้เข็นได้ฆ่าได้โมโหโกธาจึงควรจะมีวันหนึ่งเป็นวันประคือวันหยุด วันพระนี่ทำจิตใจให้มันสะอาดทำให้บริสุทธิ์ หยุดการก่อกรรมทำเข็น คนอีสานจึงเรียกว่ามือคำมือคลำ แล้วเราก็เลยหยุดการก่อกรรมทำเข็นพ่อแม่ของเราในภาคอีสาน พูดเอาไว้ว่า7 วันเลี้ยงลูก ปลูกโพวันที่8เราเคยได้ยินมาเลี้ยงลูกปลูกโพ ปลูกโพนี่ไม่ใช่เอาต้นไม้โพมาปลูกโพธิ โพธิแปลว่าปัญญา โพธิญาณโพธิญาณ เป็นญาณปัญญาสำหรับขี่ข้ามวัฏสงสารไปสู่พระนิพพาน ก็มาสร้างโพธิญาณธรรม มาปลูกโพปลูกที่ไหนปลูกใส่ใจ ปลูกด้วยทานด้วยศีลด้วยการข่มใจด้วยการสำรวมใจ ผู้ใดมาจำศีลอุโบสถในวันพระนั้นชื่อว่ามาปลูกโพ มาฟังเทศน์มาฟังธรรมมาเจริญสมาธิภาวนาให้จิตใจมันเกิดโพธิญาณเกิดขึ้น มันจะได้รู้แจ้งสิ่งที่มันเป็นโทษเป็นทุกข์จึงบอกว่า7 วันเลี้ยงลูกปลูกโพวันที่8วันนี้เรามาปลูกโพ มาให้ทาน มาสมาทานศีลห้าสำหรับผู้ไม่มีเวลามาก สำหรับผู้ไม่ประมาณมากก็มาสมาทานศีลแปดอยู่ที่วัด อุโบสถแปลว่าการเข้าไปอยู่ รักษาอยู่ที่บ้านมันวุ่นวายมันมีสิ่งที่ยั่วยวนเกินไปต้องมาอยู่ที่วัด อย่างเรียกว่าวันอุโบสถอุโปสถะแปลว่าเข้าไปอยู่ เข้าไปอยู่เพื่อรักษาจิตรักษาใจเพื่อพัฒนาจิตใจวันนี้เราก็เลยมาปลูกโพ มาปลูกโพมาเตรียมดินไว้ก่อน ถ้าไม่ได้ปลูกก็มาให้ทาน ให้ทานนี่มาเตรียมดินไว้แล้วก็มาสมาทานศีลห้า ศีลห้าพระพุทธเจ้าเรียกว่ากองบุญ ฟังให้ดีนะ พวกเราไปซื้อกองบุญแต่ที่ร้านองค์ถูพาณิชย์วานรนิวาส กองละ 3,000 กองละ 4,000 5,000 พระพุทธเจ้าไม่ได้เรียกสิ่งเหล่านั้นว่ากองบุญ มหาปุญญขันโทจะสีลังมหาปุญญขันโท ศีลห้านี้แหละเป็นกองบุญใหญ่ได้สมาทานศีลห้าให้บริสุทธิ์ผู้นั้นจะเป็นผู้เว้นจากภัยเวรจะระงับภัยระงับเวรเราไปฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งมันก็มีเวรมันก็มีภัย สัตว์มันก็มีจิตมีใจบางตัวมันอาฆาตมันพยาบาทเอาไว้มีเวรบางตัวมันอาฆาตเป็นนะ ดังที่กรณีอยู่บ้านม่วงอาตมาเคยเล่าให้ฟังเห็นไหม นายประกอบบ้านม่วง ฆ่างัวฆ่าควาย กับนายสมนึก สมนึกของเราเนี่ยเดี๋ยวนี้อยู่ประเทศญี่ปุ่นนู่น เมื่อวานซืนนี้โทรศัพท์มาหาอาตมาอยู่กรุงเทพ ถามว่าอยู่ไหนเดี๋ยวนี้อยู่ไสเดี๋ยวนี้อยู่ญี่ปุ่น โทรศัพท์มาหาอาจารย์คิดถึงอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นจังได นั่นสมนึกนั่นหมอเขาก็บอกว่าจะตายแล้ว เมียก็จะตายเป็นโรคดีซ่านพอจะตายจริงๆก็ จะพาเขาบอก40 วันก็จะอยู่ได้ หลังจากนั้นก็จะตาย ในที่สุดตัดสินใจอุ้มกันออกมาจากโรงพยาบาล มาถึงก็มาวัด ไหนๆก็จะตายมาแล้วก็สมสารเข้าวัดมาฟังเทศน์ฟังธรรม อาตมาเล่าให้ฟังว่ามีชีวิตอยู่100 ปีโยจะวัสตังชีเวทุสีลังอสมาหิตัง มีชีวิตอยู่100 ปีแต่ไม่มีศีลมีธรรมไม่มีความเพียรเพ่งพยายาม เอกาหังชีวิตังเสยโย ชีวิตอยู่วันเดียวประเสริฐกว่า เอกาหังชีวิตังเสยโยศีลวันตัสสะชายิโนเมื่อเรามีศีลเมื่อเรามีความเพียรเพ่งในสมาธิ มีชีวิตอยู่วันเดียวดีกว่า100 ปีที่ผ่านมาแต่หมอเขาบอกว่า40 วันจึงจะตาย มันยังตั้งเยอะ40 วันมาสมาทานศีลมา ไม่ต้องไปฆ่าเขาอีก ฆ่างัววันละ5 ตัวฆ่าควายวันละ 4-5 ตัวบางวัน ฆ่าขายในตลาด บัดนี้เลิกฆ่า ไม่ใช่เลิกฆ่าอย่างเดียวเลิกกินด้วย มาอยู่กับพระมากินที่นี่มานั่งสมาธิ แกก็พากันมาทั้งผัวทั้งเมียนะเห็นมันไม่ตายเลยนั่นอ้วนยิ่งอ้วนอ้วนจนไม่ตาย ร่ำรวยขึ้นมาจากใหญ่โลเดี๋ยวนี้สร้าง ตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตขายอยู่บ้านม่วง ลูกสาวไปอยู่เมืองนอกทั้งสองคนอยู่สวิตเซอร์แลนด์อยู่ ญี่ปุ่นส่งเงินมาซื้อรถให้พ่อให้พ่อขี่ไปวัดอย่างเดียวไม่ให้ไปอย่างอื่น แกจึงได้มารับใช้อาตมาอยู่ 4-5 ปี ทีนี้มีเพื่อนของแกคนหนึ่ง ชื่อว่านายประกอบ นายประกอบนี่ก็ยังฆ่าอยู่ นายสมนึกเลิกแล้วนายประกอบรวยคนเดียวไม่มีใครแย่ง แต่ก่อนเปลี่ยนกันฆ่าคนละวันเลี้ยงตลาดบ้านม่วง ทีนี้นายประกอบฆ่าคนเดียว วันละ4 ตัว 5 ตัวขายดี รวย นายสมนึกมานั่งสมาธิอยู่ที่นี่ ไปบอกเพื่อนเป็นเซี่ยวกัน กอบ เศร้าซะได้หมอ บาปมีอีหลีได้บาปว่าทั้ง บาปมีจริงๆนะ เราไปนั่งสมาธิอยู่กับอาจารย์ นั่งสมาธิไปนะเหมือนมีคนเอามีดมาเสียบ เข้ากำกลางหลังในคอนี่ ทะลุลงไปหนึ่งแข็งตัวแข็งเลย เหมือนเอามีดมาเสียบคอเหมือนเราแทงคอควาย พอตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาไปก็เบาไปเบาไป มันมีบาปอีหลีได้หมอเศร้าซาฟสัน เล่าไปเล่ามานายประกอบก็เลิก แล้วแต่ไม่เคยเข้าวัด สมนึกก็ว่าเลิกแล้วก็ไปวัดได้หมอ ไปกินไปท่านหามันแน่เฮาขามันหลายร้อยโต ไปจำศีลได้แห่งดีไปทำสมาธิได้แห่งดี แต่นายประกอบนี่ไม่ไปวัดไม่ทำบุญทำทานอะไร วันหนึ่งเลิกมาได้5 ปีแล้วไปซื้ออาหารที่ตลาด ไปเห็นควายตัวหนึ่งมันกำลังและเล็มหญ้าอยู่ เขาผูกมันไว้ควายตัวผู้ กำลังมีหลำเสื่อมเนี่ย ไปซื้อแล้วก็ไปซื้อเนื้อควายอยู่ในตลาดมากิน เดินผ่านมาควายตัวนั้นมันมอง มันเห็นตาซ้อนเล่นใส่เพิ่นว่าไง มันคือเลี้ยบังกูจึงซีนอเพิ่นว่า ทำไมมันจึงมองเราอย่างนี้หน้าควายตัวนี้วะตอนไปมันก็มองดู ตอนกลับมันก็มองดู พอนายประกอบเดินมาใกล้ๆมันก็โดดทีเดียวก็ชากเสื้อเชือกขาด ก็ชนเลยฟิด ไถ ตกลงไปในคลอง แกว่งเขา เละหมดเลยถูกขานี่ทะลุ แต่นายประกอบตกลงไปในคลอง นอนอยู่ในคลองในร่องน้ำ เขามันก็เลยชนไม่ถูกควิดไม่ถูก น้องชายเป็นตำรวจ ขับรถสตาร์ทเครื่องจะเอามาไล่ชนควายออก แต่ไม่กล้ากลัวจะเหยียบพี่ชาย พอดีตำรวจคนหนึ่งถือค้อนมาไล่ออกไม่กลัวคนนั้นควายตัวนั้นมันก็ไล่ออก แล้วก็หามนายประกอบร่างโชกเลือด ไปโรงพยาบาลเย็บ ตรงที่มันชนจนทะลุ นายสมนึกไปเยี่ยมโอ้ย มันว่าเสียเอาเฮาให้ตายข้างหมอเพิ่นว่า เฮาแปลกใจเพิ่นว่า เวลาเฮาเดินพายไปมันเป็นหยังจะเห็ดตาน้อยสิ่งซ่อนแล่นแต่เฮาห้วยตัวนี้มันจื้อได้คักๆเพิ่นว่า เฮาสิแม่นเฮาฆ่ามันเพราะควายตัวนี้มันเกิดแกก็เลิกฆ่าควายฆ่างัวมา5 ปี การเลิกครั้งสุดท้ายฆ่าควายตัวผู้ตัวหนึ่ง แล้วมันคงจะอาฆาตพยาบาทจองเวรเอาไว้ มันไม่ได้ทำบุญอะไรมันก็มาเกิดเป็นควายอีก มันก็จำได้นี่นายประกอบฆ่ากูเดี๋ยวกูจะฆ่ามันคืน นี่แหละที่บอกว่าเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สมาทานสิกขาบทอันเว้นจากเวรภัย ด้วยการความหมายว่าปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทานถือเอาอย่างสม่ำเสมอ การเว้นจากภัยเวรด้วยการฆ่าเป็นสิกขาบทที่ข้าพเจ้าจะฝึกฝนนี่ มีคำว่าเวรมณีเวรมณีนี่ศีลห้านั้นเว้นจากเวรภัย5 ประการ ถ้าเราไปลักของเขา เขาก็อยากจะมาลักของเราก็เป็นแพทย์ไปลักควายทางฟากสงครามเขาก็บอกว่าโอ้ยสิไปลักบ้านแพทย์คนบัดนี้ ผู้นั้นผู้นี้ ไปลักของเขาเขาก็จะแอบมาฆ่า เขาก็จองเวรเอาไว้ ถ้าไปเล่นชู้เล่นเมียเล่นผัวเขาเขาก็จองกรรมจองเวร ถ้าไปโกหกไปหลอกลวงไปต้มไปตุนเขา เขารู้แล้วเขาก็จองกรรมจองเวรมีโอกาสเขาก็ทำคืนไปกินเหล้าเมายามันก็เสียไปหมดก็ยิ่งมีเวรมากฉะนั้นจึงมีคำว่าเวรมณีเวรมณี ระงับภัยเวรเว้นจากเวรอันนี้ห้าอันเนี่ย ท่านจึงว่าภิกษุทั้งหลาย ศีลห้าธรรมห้าประการนี้แลชื่อว่ากองบุญใหญ่ไม่กระจัดกระจาย และจะไม่กระจัดกระจายไม่เคินกระจัดกระจายผู้รู้ทั้งหลายบัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญ วันนี้เรามาทำกองบุญใหญ่แล้วสมาทานศีลห้า และบางคนก็มาสมาทานศีลแปด และวันนี้วัน14ค่ำ14ค่ำที่ให้พระพาสวดเมื่อกี้นี้อิมินานั้น เพื่ออุทิศบุญให้เทวดาเพราะวันนี้เป็นวันที่เทวดามาตรวจโลก จึงมีคำว่าจตุโลกปาลาจะเทวตา ยาโมมิตามนุสจะทั้งทวยเทพและโลกบาลยมราชและมนุษย์มิตรเราแผ่บุญที่มาทำวันนี้ไปให้ เขาจะมาเห็นกับตา เขาได้ยินกับหู พระพุทธเจ้าท่านว่า ภิกษุทั้งหลายในวันพระ8ค่ำ ท้าวจตุโลกบาลผู้คุ้มครองโลกในทิศทั้งสี่ จะส่ง อำมาตย์ให้มาตรวจดูโลกว่าผู้ใดหนอเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ มีไหมคนทำบุญสุนทรทานมีคนจำศีลมีคนฟังธรรมสมาทานอุโบสถไหม แล้วคนทำบาปทำกรรมก็ให้ไปจดใส่บัญชีขึ้นไปอ่านบนสวรรค์ที่เทวสภาวัน14ค่ำ ที่นี้จะใช้ลูกชาย กับอำมาตย์มันผิดกันนะวันนี้ลูกชายท้าวจตุโลกบาล คืออำมาตย์มาดูนั้นยังไม่แน่ใจมันไปรายงานกลัวมันจะพูดไม่ตรง คนไหนทำชั่วถ้าถูกใจมันอาจจะไปบอกว่าทำดีมันอาจจะจดไปผิดๆเทวดาเหล่านี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวนี้ยิ่งศีลธรรมเสื่อมทรามเทวดาชั่วจะมีมาก ผู้ใดเคยอ่านหนังสือพระธรรมสอนโลก หนังสือใบลาน เพิ่นว่าตกพ.ศ. 2005เทวดา 40,000 ตนเทวดาซัว เทวดาขี่ไล่เทวดาซัวหายมีอยู่ 40,000 ตน จะมาสิงใจคนให้คนชั่วสิงใจพระให้พระชั่ว ให้พระกินเหล้าให้พระหาเสพกามกับผู้หญิง บัดนี้เทวดาดีๆบ่ค่อยจะมี พระดีๆก็จึงเป็นจังสั่นจังสี่เป็นไป แม่ใหญ่หนึ่งอยู่อำเภอกุมภาวาละมาละมากราบ มาให้แล้วเราให้วื้อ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 ขึ้นให้แล้วด่าพร้อมเลย โอ้ ยเราว่าบัดสิเป็นถ้ามาเป็นองค์จังซี่มาเจ็บมาไข้บัดองค์หากินเหล้าหาเล่นสาวอยู่คือบ่เป็นหยังเราว่า เทวดาบ่มีตาบ่เราว่าบอกว่ายังอย่าไปว่าเขาเลยบาปใครทำบุญใครทำก็เป็นเรื่องของใครของมัน ตอนนี้เขายังร่าเริงอยู่กับความชั่วอยู่กรรมยังไม่มาถึง อย่าไปด่าเขาไม่ไงปล่อยไปจักหน่อย มันเป็นธรรมชาติข่อยก็เป็นไปสนิทจักหน่อยข่อยก็ตายซะมีแห้งดอก เราไห้เราห้องเราด่าไป เฮาบ่เข้าใจ ในหนังสือธรรมสอนโลกเป็นว่าพศ2500เทวดาสัว 40,000 ตน จะลงมาสิงสู่จิตใจคนให้ทำบาปทำชั่วมากๆคนดีจะลำบาก เฮาได้ยินอยู่ตัวพ่อแม่เฮาเว้า อัศจรรย์ใจโอโอท่องสังมาแตก บัดกระโปงมะพร้าวสังมามันกัวโอ อนิจจาอนาถโออัศจรรย์ ขันใส่น้ำทองคำ แตกสลายไม่เป็นท่า กะลาหล่นลงลาน ไม่แตกความมั่นคงดำรงมั่นที่กะลา กะลาเนี่ยภาษาไทยภาษาลาวเฮาว่ากระโปงมะพร้าวโอทองคำขันทองคำนี่เป็นหยังจึงแตกคนดีๆทำไมจึงเจ็บไข้ได้ป่วยจึงอาภัพคับแค้นแต่คนชั่วๆทำไมอยู่เย็นเป็นสุข เบิ่งบักจานตันมันสิเป็นหยังมันจะแก้ผ้ายางเหี่ยวน้ำบ้านก็ได้ มันจะกินอาหารน้ำขี้ดินเอากองกินมันก็จับกิน นอนเกือกกินยุงกัดเบิดคืนจนโตลายมันก็บ่เป็นโรคมาลาเรียบ่เป็นโรคอิหยังบ่เจ็บท้องเจ็บไส้เจ็บพุงกินแต่เหล้า มันบ่เป็นหยังได้กระโปรงของเผาอันนั้นคันคือเฮาเนี่ยไปกินเหล้าบางเนี่ยตายซ้ำพอดี ไปบิณฑบาตมื้อนั้นโวเวโวเวโวเว แต่ขอยยังได้ เขาบอกว่าอย่าปากอย่าปากอาจารย์มาแล้ว อาจารย์ได้อาจารย์สมภพเตะหัวมันหันว่าอาจารย์สมภพ มันบ่บอกเลขจักเทื่อบัดว่า จังสันมันก็เว้ามันเมาเหล้าแล้ว แต่มันก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวนี้มันก็กินเหล้าม่วนอยู่น้ำบานน้ำเมือง อันนี้แล้วอัศจรรย์ใจโอโอทองสมาแตกบาดกระโปงมังพองเผาสังมามันกัวโอ อนิจจาอนาถโออัศจรรย์ขันใส่น้ำทองคำแตกสลายไม่เป็นท่า ความมั่นคงดับลงเหลือที่กาลาที่เราเทิดทูนบูชากับพินพังวกมาถึงวันนี้ วันพระวันที่เท้าจตุโลกบาล วัน14ค่ำนี้ ให้ลูกชายนะภาษาบาลีว่าให้โอรส ชื่อว่าอิน อินทมนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโต ลูกชายโอรสชื่อว่าอินลูกผู้ใหญ่ให้พากันมาตรวจดูโลก ลูกเอ๋ยวันนี้เป็นวันทิพย์ วันนี้เป็นวัน14ค่ำ พวกเธอทั้งหลายจงพากันไปตรวจดูมนุษย์ในโลกผู้ใดทำบาปผู้ใดทำชั่วผู้ใดทำบุญผู้ใดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผู้ใดเกื้อกูลสมณพราหมณ์ ผู้ใดเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใดฟังธรรมจำศีลจงไปจดใส่แผ่นทองคำมา จะได้เอาไปรายงานแก่พระอินทร์บนชั้นดาวดึงส์ในกลางคืนของราตรีนี้ นี่แสดงว่าเราท้าวจตุโลกบาลกำลังมาดูกำลังมาเห็นพวกเรากำลังทำบุญกำลังจำศีล จดแล้ววันนี้ มื้อนี้นายสายถิ่นอำนาจ ทำบุญอุทิศ ให้แก่แม่ยายกองมะลิที่ล่วงลับไป เอาหมดแล้วทุกคนที่มาในนี่ เพิ่นว่าสุวรรณปัตถะแผ่นทองคำจารึกไว้เอาไปอ่านให้พระอินทร์ฟัง พวกเทวดาได้ยินก็ดีใจว่าจะมีเพื่อนขึ้นไป ในวันเช่นนี้ถ้าใครทำบาป บาปหลาย เขาเห็นกับตาเขาจดเอา ในวันพระนี่คนเป็นบาปก็เป็นในมือวันพระ วันพระมันคืนเดี๋ยวได้หันเงาเงาแงบแงบมันบ่แม่นมันจะใกล้จะฮ้อนมันวันพระได้บอกว่าผีหลอกก็หลอกในวันพระนี่ในวันนี้เราจึงสวด อิมินาตรวจบุญตรวจน้ำแผ่บุญให้ท้าวจตุโลกบาลด้วยเขาก็อยากได้บุญ คุณโยมสายถิ่นอำนาจมาทำบุญอุทิศส่วนกุศล มัตตกพัด เนี่ย แม่ใหญ่แหวงแม่ใหญ่แหวงบอกว่ามัตตกพัดตังพูดถูกภาษาบาลีมัตตกพัด แปลว่าพัดสำหรับผู้ที่ตายไปเคยทำมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า เวลาคนตายเขาเอาอาหารไปถวายพระเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ตายไปนั้นเรียกว่ามัตตกพัด ว่าอาหารสำหรับผู้ที่ตายไปแล้วกาลกตานังล่วงลับไปแล้ว ทีนี้คนเป็นๆก็ทำบุญให้กันได้เด้ ถ้าพ่อแม่ไม่เข้าวัดเข้าวาพ่อแม่ทำแต่บาปแต่ลูกนี่ทำบุญ ลูกมาทำบุญให้พ่อให้แม่ที่ยังไม่ตายเรียกว่าชีวิตาพัตตัน ทำบุญอุทิศแก่ผู้มีชีวิตอยู่พ่อแม่ของข้าพเจ้าไม่เคยเข้าวัดเข้าวาไม่เคยฟังธรรมจำศีล ข้าพเจ้าขอทำไว้ให้ขออุทิศให้กับพ่อกับแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่เผื่อท่านตายไปท่านจะไม่ได้ว้าเหวเอกาจะได้ไม่ตกนรกง่ายๆท่านจะได้มีเสบียงเดินทาง อย่างนี้ก็เคยมี ในเรื่องนายโคคาดเคยได้ยินไหม ลูกทำบุญอุทิศให้พ่อแจกข้าวให้พ่อแต่พ่อว่าท่านได้ตาย นายโคคาด คนนั้นเกิดมาไม่ทำอะไรฆ่างัวเหมือนนายประกอบที่เล่าให้ฟังฆ่างัวขาย ฆ่าแล้วตนเอง ตัดลิ้นมันมากินทุกวันทุกวันชอบกินลิ้นงัวไม่กินเนื้องัวไม่ได้กินลิ้นงัวนี่กินอะไรไม่ได้เลย วันหนึ่งฆ่างัวแล้วก็ขายเนื้อมันจนหมด เอาลิ้นมันไปปิ้งไปย่าง เจ้าของตัวเองไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วจะมากิน พอดีเพื่อนเป็นเสี่ยวกันเป็นเพื่อนรักกันมาหา บอกว่ามีแขกมาเยี่ยมบ้านไม่มีอาหารมาขอซื้อเนื้อ มาขอแบ่ง มีแต่ภรรยาอยู่บ้าน ภรรยาบอกว่าบ่มีแล้วเนื้อก็ขายเบิดแล้ว ขายหมดแล้วเหลือแต่ลิ้นซึ่งกำลังย่างไว้ให้พ่อเด็ก แกย่างแกไว้แกไปอาบน้ำกลับมาแกจะได้กิน ทีนี้เพื่อนกันนี่ก็ถือวิสาสะกยาหัวมันเถอะมันได้กินอยู่คู่มือประสันขอจะเอาไปโลดประสันเซียวกัน ก็เลยยกมาหีบไปเลย นายโคฆาตนี้กลับมาจะมากินข้าวเมียยกอาหารมาให้ เอาน้ำพริกกับผักลวกมาให้ คนนี้เสียใจยกมาให้ก็จับถาดโยน กินข่อยไปใส่เพิ่นว่า ของกินของฉันย่างไว้เอาไปไหน จึงต้องเอาผักมาก็รู้อยู่แล้วว่าฉันกินไม่ได้ ภรรยาก็เล่าให้ฟังความจริง นายคนนี้โกรธจัดไม่มีอาหารเพื่อนเอาไปกิน ก็ถือมีดคมๆลงไปข้างล่าง ไปเอามือล้วงเข้าไปในปากงัวเป็นๆดึงลิ้นมันออกมาตัดเอามีดตัดลิ้นมันมาย่างเอา ไปย่างให้ฉันกินไวๆฉันกำลังหิว งัวตัวนั้นก็ร้องครวญครางลิ้นมันขาดตนเอง พอย่างเนื้อสุกแล้วก็กินรีบกินกัดลิ้นตนเองขาด บาปทันตาบาปหนักเรียกว่าครุกรรมกรรมหนัก ทิฏฐธรรมเวทนิยกรรมกรรมให้ผลในชาตินี้ทันตาเห็น กินแซบหลายคือมันยำแห้งโพดกัดลิ้นเจ้าของขาด กัดลิ้นตนเองขาดกระเด็น ลิ้นขาดเลือดไหลไม่หยุดงัวก็ร้องอยู่ใต้ถุน มันเจ็บลิ้นมันก็ห้องโอ้โอ้อยู่มันเจ้าของห้องอยู่ทั้งเครื่อง ต่างคนต่างร้องแข่งกัน มีลูกอยู่สองคน ภรรยาก็เลยบอกลูกลูกเอ๋ย กรรมนี้พ่อเจ้าทำหนักหนาดูเลยดูสิกรรมมาตกใส่หัวพ่อเจ้าแล้ว เมื่อพ่อเจ้าไม่มีชีวิต อาชีพนี้ก็จะตกแก่ลูกแล้วกรรมนี้จะตกที่กระหม่อมลูกลูกจงพากันหนีไปหาเรียนวิชาไปหาเรียนความรู้ที่เมืองตากาศิลาเถอะลูกอย่าได้อยู่ อย่าได้อยู่ฆ่างัวฆ่าควายเหมือนพ่อเลยอย่าได้ทำอาชีพเหมือนพ่อถ้าพ่อเสียชีวิตไป แม่จะจัดการศพเองไปเถอะลูกกรรมนี้จะตกใส่เจ้า ต่อไปกรรมนี้มันตกนะ พ่อทำมากๆบางทีตกถึงลูกก็ได้ อย่างที่อาตมาไปเห็นที่เมืองปากพาง บ้านปากพาง เมืองบ่อแตนแก่นท้าวประเทศลาวผู้หญิงสวยๆแขนสั้นๆแค่คืบ กินข้าวไว้เพียงหนึ่งงับงับงับเอาแขนสั้นๆหนึ่งจับกิน อาตมาแปลกใจคนสวยสวยสูงขาวร่างระหมงาม ก็เลยถามชาวบ้านว่าแขนเธอเป็นอะไร หน้าตาเธอสวยตอนนั้นอาตมาไม่หน้าตาเธอสวยรูปร่างเธอสง่างามสันฐานร่างระหอง ทำไมแขนเธอจึงสั้นแต่มีนิ้ว จับอาหารกินปั๊บปั๊บได้อยู่ ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าบาป บาปอีหยัง บาปพ่อทำมาตกที่ลูก มันตกที่ลูกได้นะเหมือนพ่อไปฆ่าคนอื่นมา ต่อไปคนอื่นโกรธเขาก็มาแอบฆ่าพ่อ มาฆ่าไม่มีโอกาสที่จะฆ่าพ่อได้ก็ฆ่าลูกมันซะเลยมันจะได้ทุกข์ต่อไป ลูกมันตายมันยิ่งจะทุกข์กว่าตัวมันตายเขาก็ฆ่าลูกอย่างนี้ก็มี ทีนี้ ตาคนนี้แกไปทำสวน อยู่ในดงแบบคนลาวเรานะ ทำสวนแบบโบราณทำปลูกหมักแตงปลูกหมักโม่ปลูก ข้าวโพดสาลี ทีนี้ลิงมันเยอะอยู่ในดง ลิงมันมาอุ้มแตงไปกินอุ้มข้าวโพดไปเอาข้าวโพดไปกินเอาแตงสุกไปกินเพิ่นก็อยากหาย ไปเฮ็ดคอกใส่มันบัดนี้เฮ็ดกระตำใหญ่เฮ็ดกองใส่ เอาหมักแตง เอาฟักทองเอาข้าวโพดไปใส่ล่อมัน มันพากันมามันลงไปเป็นหมู่เลยมันเข้าไปในคอกในกองนะกงก็ลั่งขังมัน มาในเอาหนาได้บัดนี้ เอาหนาแต้มหนองยิงมันเป๊ก ยิงตัวโน้นยิงตัวนี้เอาหน้ามายิงตายหมดอยู่ในนั้น เหลือตัวเดียวเอาเชือกเป็นบ่วงคล้องมันออกมา ตัวนี้ไม่ยิง คล้องมันก็ดิ้นมันก็ร้องจิ๊กจิ๊กจิ๊กไอ้ตัวลิงตัวนั้นมันใหญ่กว่าเพื่อน ตัวนี้มันหัวหน้าหมู่ว่าซั่น คล้องออกมาแล้วก็มาตัดแขนมัน ตัดสองแขน ปล่อยมันไป ไปบัดนี้มึงมากินอีกเด้อบัดนี้ว่าแต่กูสิปลูกไว้ให้มึงมากินอีกเชิญมึงมาอีกเด้อบัดนั้น มันก็วิ่งขึ้นต้นไม้แล้วก็ตกลงมันไม่มีแขนวิ่งขึ้นก็ตกลงมันก็ไปนั่งเบิ่ง สมน้ำหนามึงเด้ตอนนั้นเมียกำลังตั้งท้องก็เมียคลอดลูกออกมาแขนแค่นี้ ต่อมาอีกออกลูกคนที่สองก็ออกมาอีกแขนสั้นอีก ได้ลูกสี่คนแขนสั้นเบิด กรรมเวรอันนั้นนำมาบ่เป็นธรรมดาเด้